สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้นางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะพามาแซ่บนอกสถานที่นะจ๊ะ มื้อนี้มาวัดสร้างทรัพย์จ้า วัดสร้างทรัพย์อยู่ที่ บ้านโพอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะจ๊ะ พามาเบิงเอ่อ พญาปู่ มหาราบ ปู่เต่ามหาราบเด้อสิพาเบิงเด้อแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิงนะจ๊ะ อันนี้มาเจิมแล้วเด้อ เด้อเรียบร้อยแล้ว มากับอันหัวหน้าเพิ่นหัวหน้าพาหัวหน้ามาวัด หัวหน้าบุตรหัวหน้าเออบุตร นิดนึงปาสิพาไปท่องช่อง จะพาคุณไปไปท่องช่อง YouTube โอเค เป็นไดโอเค เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้าเด้อแป๊บนึงเนาะโอเค อ่าโอเคนะจ๊ะอันนี้อันนี้นะจ๊ะพาเบิ่งนะจ๊ะเอ่อวัดสร้างทรัพย์นะจ๊ะโอเค พญาปู่เต่ามหาราบเด้อนี่เด้อผู้ใดเคยเห็นอยู่บ่นี่เบิ่งเอื่อยเพิ่นเบิ่ง วันนี้พามาแซ่บนอกสถานที่นะจ๊ะแซ่บนอกสถานที่เด้อมื้อนี้เด้อมาหาของดีเด้อจ้ะเด้อ ตอนแรกเนี่ยมานึกว่าอาจารย์เพิ่นนั่งอยู่นี่เด้อนี่คือคนแห้งครับ ไม่ใช่นะเป็นหุ่น เป็นงามงามเด้ พญาปู่พญาพญาพญาปู่เต่า โอเคจ้าเอาอันนี้เอื่อยเพิ่นกะ บูชาคือกัน หลังจากที่เราไปวัดมาแล้วนะจ๊ะ เราก็ หิวเราก็ ท้องต้องเดินด้วยกำลัง กำลังต้องเดินด้วยท้องเออตายซื้อว่าว่าเป็นโอ้มันนอกแห้งคักได้อทีนี้เด้อน้ำยากะทินะจ๊ะโอเค แอนน้ำปลาแดก อันนี้คือน้ำอะไรนี่น้ำปลาร้าต้ม อันนี้ร้านนี้มันเปิดถึงเติบมาได้นี่อยู่เป็นน้ำโพอีดี อันนี้นะจ๊ะใส่ถุงเรียบร้อยแล้วเด้อวันนี้เด้อ ใส่ถุงเรียบร้อยเด้อไผอยากกินก็มาได้เด้อจ้ะเด้อ ที่ บ้านนาโพนะร้านนี้มันเปิดมาถึงเติบเพราะเคยกินแล้วจักปีเลย มากินมาหลายปีเลยนี่ อันนี้ก็ว่าแบบบีบกระปุ่นแบบบ้านๆเตาถ่านเด้อจ้ะเด้อบ่ควรอยู่ในเมืองในเมืองเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าเตา เออแก๊สเนาะแต่นี่บ้านนอกเฮาบ่แม่นบ้านนอกหรอกต่างจังหวัดก็สิจั่งซี้ล่ะสิธรรมชาติกินมันก็สิหอมกว่าเด้เพิ่นว่าเคยเห็นน่ะบ่เคยเห็นอีหลีเด้อเนี่ยเอาอีหลีโอ้เพิ่นนั่งพร้อมเดี๋ยวๆๆๆๆๆน้องเพิ่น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 นั่งนั่งพร้อมเดี๋ยวๆๆๆๆซั่นน่ะเดี๋ยว เอาบ่เคยเห็นเด้อนี่อ๋อเพิ่นเฮ็ดแนวนี้มันบีบเห็นอยู่บ่เนี่ยเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่เห็นบ่เฮ้ยเพิ่นบีบเสยบีบแนวนี้นะอ๋อนั่งเอาติ มันเหนียวบ่ เออปกติเห็นอยู่ในเครื่องแบบว่าเอออยู่ในเมืองเพิ่นสิใส่เครื่องแบบว่า เตาแก๊สคือว่าอันนี้อันนี้เตาถ่านนะจ๊ะเตาถ่านเด้อมื้อนี้เด้อ น้องเพิ่นปิดเทอมช่วงนี้ รอบเดียวบ่หนู อ๋อโอเคหนึ่งครั้งคือได้หนึ่งกิโลเออ เป็นแต่อ้าวจ้าจ้วงเลยจ้า
ให้มันขึ้นมาก่อนเออ
อ่ะบอกงามบ่ <laughs> ไม่ขายก็งามเลยนี่เป็นสาวมาซื้อซะได้ปะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเขียนยกเขียนเออซาวซาวซาวโอเคค่ะ ได้แล้วนะจ๊ะเราจะรับประทานน้ำกะทิ โอเค จวด
อีน่ากัน
อีน่ามันถลอกปอกเปิงไทยแล้ว
อืม
โอ้เป็นจังบุญ
เราจะกินน้ำกะทิ
มาสาวนายส่วนน้องเขาไปทำเมียมีผู้อยู่หลานให้
บ่ได้พามาทางนี้
อืม
พาไปทางไหน
พุ่นเขาต้องเสียโรงเรียนพุ่น
ครับมันใส่น้อยเดียวเนาะเอาพริกอ่ะผักขาหัวหน้าไปเจ้าพาจะพาไปท่อง YouTube หนึ่งวัน โอเค จวด จวด จวดไหม
จวดจวด